ทุกคนรู้ไหมคะว่าการส่งออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เอาง่ายๆ เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้า มีสินค้ามากมายที่เราคิดว่าผลิตในไทย แต่จริงๆ แล้วผลิตที่เวียดนามบ้าง อินเดียบ้าง เกาหลีบ้าง แล้วคุณมีความฝันอยากเห็นสินค้าของตัวเองไปวางขายตามห้างร้านต่างๆ ในต่างประเทศแบบนี้บ้างไหมคะ DITP Podcast episode นี้จะเอา 7 เรื่องที่คุณจะต้องรู้ก่อนส่งออก ว่าถ้าอยากส่งออกสินค้าจะต้องศึกษาอะไรบ้าง ดูจบแล้วรับรองว่าจะไม่มองเรื่องส่งออกเป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่ก่อนที่จะพาไปฟัง 7 ข้อที่ควรรู้ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือ DITP ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาผ่านๆ กรมนี้เขาช่วยอะไรเราได้บ้าง DITP หรือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะช่วยสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการส่งออก คอยให้ข้อมูล คอยให้คำแนะนำ แล้วก็มีหลักสูตรอบรมต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ และข้อแรกที่ทุกคนจะต้องทำก่อนคิดถึงการส่งออกก็คือ การเตรียมความพร้อมคำว่าเตรียมความพร้อมที่พูดถึงนี่ไม่ใช่แค่เตรียมผลิตภัณฑ์ของเราให้พร้อมนะคะ แต่ต้องเตรียมปรับบริษัทของเราให้พร้อมเป็นผู้ส่งออกด้วย ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เขาก็มีทริคเล็ก ๆ ที่แนะนำในข้อนี้ ก็คือแนะนำให้ผู้ส่งออกจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล พูดง่ายๆ ก็คือส่งออกในนามบริษัทค่ะ เพราะจะทำให้คนที่เราค้าขายที่ต่างประเทศด้วย เขาเชื่อใจเรามากขึ้น แล้วก็ยังมีประโยชน์อื่นๆ อย่างเช่น การเสียภาษีที่ต่ำกว่า หรือประโยชน์ด้านภาษีจากความตกลง FTA ต่างๆ ข้อ 2 ก็คือ รู้จุดแข็งของตัวเอง ถ้าเกิดต้องการสร้างจุดแข็งให้กับแบรนด์ เพิ่มมูลค่าให้สินค้าเพื่อสร้างความแตกต่างจากสินค้าในตลาด แต่ยังไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าจะเริ่มจากตรงไหน ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักส่งเสริมมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าได้ เขาสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำแนวทางในการพัฒนาสินค้า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของทุกคนได้ค่ะ พอเตรียมพร้อมเรียบร้อย รู้จุดแข็งของตัวเอง ข้อต่อไปก็ต้องข้อ 3 ค้นหาโอกาสส่งออก ลองพิจารณาดูว่าสินค้าเรามีโอกาสแข่งขันแค่ไหน พฤติกรรมผู้บริโภคในตลาดเป็นยังไง ข้อมูลพวกนี้หาไม่ยาก ทางเว็บไซต์ DITP เขามีบอกไว้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวไอแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ ตามไปดูได้เลย 3 วิธีที่ไอพูดมาเป็นเหมือนการเตรียมหลังบ้านให้พร้อมใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราจะต้องทำงานเชิงรุกกันต่อที่ข้อ 4 หาผู้ซื้อผู้นำเข้าในตลาดเป้าหมาย ซึ่ง part นี้ถ้าเกิดเราไม่เคยมีประสบการณ์ส่งออกมาเลย ไม่รู้ว่าจะไปหาผู้ซื้อผู้นำเข้าที่ไหน มันจะมีกิจกรรมขยายตลาดต่างประเทศ อย่างเช่นงานแสดงสินค้าในประเทศ Bangkok Gems and Jewelry Fair THAIFEX Anuga Asia Style Bangkok อยากแนะนำให้ทุกคนลองไปเดินชิมลาง จะได้เห็นภาพรวมทางด้านโครงสร้างมากขึ้นค่ะ ซึ่งงานพวกนี้เนี่ยก็จะมีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งปีเลยนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องทางต่างๆของ DITP เลยค่ะ ข้อต่อไปที่สำคัญมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูให้ละเอียดก็คือ ข้อ 5 ศึกษากฎระเบียบด้านการค้าระหว่างประเทศ การส่งออกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนเยอะมากๆ อาจจะทำให้หลายคนปวดหัวได้เลยค่ะ ทั้งการขอใบอนุญาต การขึ้นทะเบียนต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องความตกลง FTA ภาษี สิทธิประโยชน์ต่างๆ อีก ซึ่งโชคดีมากที่มันมีศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จหรือ OSEC คือใครอยากรู้อะไรแนะนำติดต่อไปที่นี่ ครบจบและบอกหมดทุกรายละเอียด ไม่ต้องไปนั่งค้นหาข้อมูลต่างๆ ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ต่อจากข้อเมื่อตะกี้ นอกจากศึกษากฎระเบียบด้านการค้าระหว่างประเทศ เราก็ต้องมีข้อ 6 รู้จักเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าและวิธีการชำระเงิน ซึ่งเวลาเราจะตกลงกับคู่ค้าเนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้อง checklist เยอะมาก ทั้งเงื่อนไขส่งมอบ เงื่อนไขชำระเงิน เราก็ยังมีรายละเอียดเรื่องความน่าเชื่อถือและการทำเอกสารต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ข้ามไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของเราทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดใครอยากรู้insight ข้อนี้ แนะนำให้ฝึกอบรมกับสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ เราก็จะได้รู้ครอบคลุมทุกด้านไม่พลาดจุดไหนเลยค่ะ พอเราเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดแล้ว เตรียมความพร้อมสินค้า เตรียมการส่งออก คำถามที่ผู้ส่งออกมักจะสงสัยก็คือ หาผู้บริการโลจิสติกจากไหน จะต้องดำเนินพิธีการศุลกากรยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดให้ไอไล่เรียงให้ฟังตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่ครบถ้วน แต่มีที่หนึ่งที่มีครบก็คือเว็บไซต์ DITP ค่ะ พอเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยทุกคนจะเจอแถบข้างบนที่เขียนว่าสมาชิกผู้ให้บริการโลจิสติกคลิกไปที่ตรงนั้น แล้วเขาก็จะรวบรวมไว้ให้หมดแล้วสำหรับบัตรประจำตัวผู้ส่งออก ติดต่อขอรับได้จากกรมการค้าต่างประเทศ และกรมศุลกากร หรือตามลิงก์นี้เลยค่ะ จากทั้งหมดที่เล่าไปทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าขั้นตอนการส่งออกมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน และมีหลากหลายกระบวนการ ดังนั้นถ้าหากใครสนใจด้านนี้จริง ๆ นอกจากศึกษาเองแล้วไอแนะนำให้ติดต่อขอคำแนะนำจาก DITP เพราะเขาอาจจะมีคำแนะนำดีๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ สามารถติดต่อไปได้ที่สายด่วนการค้าระหว่างประเทศ 1169 หรือตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้ เปิดความคิด เพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก